สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะแม่ติ๋มสิ มากราบหน้าถ้ำเพราะว่ามื้อคืนนี่ฝันว่าได้ขึ้นไปเทิงโบสถ์อันโบสถ์ที่ง่อยอยู่ข้างบน
ฝันว่า อืม
แม่ติ๋มก็ต้องมากราบเพราะว่า
ถ้ำสีทนใช่ไหมที่วัดถ้ำสีทนนี่ใช่ไหม
ไปลองไปล่ำมากอะ ปลอดภัยแล้ว
อืม
กับรถกับลากับหยังต่างๆคือปลอดภัยแล้วสบายใจแล้ว และเมื่อคืนนี่ก็เลยฝันเพราะว่าวัดเนี่ยที่ติดบ้านแม่ติ๋มนี่คือบ่ทันได้มาจักเที่ย
อืม
มื้อนี้ก็เลยมาจังหัน เช้า
ว่าปฏิมาซุมือก็ได้ <laughs> อยู่ไกลบ้าน ข้าเจ้าทำไวอยู่แป๊บเดียวไม่ต้องนั่งนาน อันนี้เป็นวัดถ้ำสีทนนะคะพี่น้อง มีใน Google อยู่ ผู้ใดอยากรู้ประวัติก็เข้าไปเบิ่งก็ได้ค่ะ แม่ยายติ๋มเราฝันเมื่อคืนนี่ อันนี้เป็นปากทางเขาถ้ำ แม่นบ่แม่ปากทางเขาถ้ำบ่
นี่ล่ะปากถ้ำนี่ล่ะ ถ้ำอยู่นี่
สาธุ สาธุสาธุสาธุ ตรงนี้เป็นหินนะคะพี่น้อง ข้างบนก็สิเป็นหมองที่หนูว่าเดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งอะ ดูวิว เพิ่นให้จุดบ่
ไปจุดอยู่แต่ว่าบ่เห็นกับไฟว่ะ
ถ้าบ่มีกับไฟแสดงว่าบ่ได้ให้จุด
เพิ่นบ่ให้จุด
เพราะว่าไม่มีคนดูแลเดี๋ยวใหม่กราบพระก่อนเดี๋ยว
เป็นไม้โอ้ยลูกอะ เออ
รักสมรักษายังไปล่ำ
เสียงเซียมซีไหม
ไปไหมเอาตังค์ลงมาด้วยหรือเปล่าเอาลงมา ไปงั้นหยุดได้เลย เดี๋ยวเปิดให้ อ่ะเปิดแล้วแม่ ปกติที่พากันไปพูน วัดป่าเนาะปีกายที่มาอันที่ว่าอัน ปิดฤดูกาลปิดวงแล้วมาบ้านแม่ติ๋มนี่สิพากันไป วัดป่าเพราะว่าวัดนั้นบ่ทันได้เจริญแหมค่ะ ก็เลยอัน ครอบครัวแม่ติ๋มเนี่ยทั้งอ้ายทั้งพี่นางทั้งนี่ล่ะพี่น้องกันล่ะไป กวาดลานวัดไปกวาดโน่นกวาดนี่กวาดนั่น พัฒนาซอยกัน
ตรงนี้ก็ได้
ตู้บริจาคนั่นไง
นี่ไง
เออใส่ตู้เซฟนั่นแหละ
ตู้นี่ล่ะมันปลอดภัย
แม่น
เดี๋ยวเสี่ยงเซียมซี อยากเสี่ยงเซียมซี
ยกอันนี้ก็ได้ ยกก้อนหินเนี่ย เอาเสี่ยงเซียมซีเด้ยอกยอกไป เราค่อยยอกบ่เป็นจักเที่ยคันค่อยยอกมันหลุดออกเบิดเลย โอ้ยแม่คือเฮ็ดได้วะ เบอร์ใด
เฮ็ดได้หมด
เบอร์ใดน่ะ
เบอร์16บ่
ใส่16ใบบ่มี
ใบบ่มีอ่านเอายืนอ่านเอา
อ๋อนั่นไง ไปยืนอ่านตรงนั้นไง นี่ไง16
16
ใบที่16ว่าประเสริฐนักเออ
ใบที่16ว่าเลิศประเสริฐนักว่ามีศักดิ์อำนาจวาสนา พร้อมด้วยสุขสนุกสบายกายว่า
เดี๋ยว เมื่อกี้คืออ่านภาษาไทยอยู่บ่ได้คือเป็นลาวแล้ว
ทุกวันทุกเวลาบ่
บ่คลาคลาย ไม่คลาคาย จังหวะลาภ
จะหวังลาภอาจสมอารมณ์คิด
ได้ดังจิต
ได้ดังจิต
มุ่งมาด
เหมือนคาดหมาย จะหวังคู่ชู้ชิดสนิทกาย พาทีทายว่าดีเป็นสีตัว ถามคนเจ็บ
หายสนิทดังปิดทิม
ถ้วนทุกสิ่ง
ใบนี้ไม่มีชั่ว
ดังเพ็ญจันทร์พิษสมองพิษ
พิษมอง
พิษมอง
ไม่หมองมัว สว่างทั่วฟ้า
จบ
พิภพเอ่ยอะดีเยอะเอามาถือให้ข่อยดูข่อยลองเฮ็ดดูข่อย
เอาดูเอาดู
แม่นี่ทำทีไรนะมันกระจายออกหมดทุกทีเลย
เอากะเฮ็ดให้มันมีศีลได้ไหมล่ะ เอาดู จะได้ใบไหน เอาลองดู
มันไม่ออกอ่ะ
โยกขึ้นอีกโยกขึ้นสูงสูงนั่นนั่นมันออกมาแล้วนั่นนั่น
เดี๋ยวมันแทงตาเลขอะไรเนี่ย
เลขไหน
เลข9เออใช่เลข9
เอาไปอ่านดูบัดนี้
เลข9เลข9
ได้เลข9ใช่ไหม
อุ้ยครั้งแรกที่มันออกครั้งเดียว ทุกเทียออกหลายใบนี้มันก็ยาวแท้
เอาดูเอา
ใบที่9เขาความอุปมา ตัวมัจฉาชาติสุดได้หลุดถอน ประเสริฐสับกับร่างเป็นมังกร มังกรมังกรอยู่นี่ แม้นจะจรหาลาภจงทราบดี อยู่ประจักษ์ทักษิณประจิมทิศ ลาภสถิตริมทาข้างวิถี ริมท่านี่อยู่ไสวะ ท่าน้ำบ่ แสวงหาง่ายดายภัยไม่มี
เออ
เหมือนวารีลมหมุนเป็นบุญเรือ มังกรกับงูใหญ่ยังกลายเพศ
เออ
จงเห็นเหตุอัศจรรย์ น่าฟันเฟือ แปลว่าอะไรอะ ถึงหน้าแล้งโชคดียังมีเจือ ก็ได้เพื่ออะไรอะ ก็ได้เพื่อ
อภิวะ
วิทวักอีหยังวะ ตักกวาลินอุ๊ย
อภิวัก ตักวาริน
จะสมบูรณ์พูนเกิดประเสริฐสม ลาภอุดมเหลือดีมีทรัพย์สิน จะได้ยลคนที่จากเหมือนดังจิน ถามถึงคู่อยู่กินไม่ง่ายดาย จะสำเร็จเสร็จพลันไม่ทันจิต แม่รีบคิดแชเชือนไม่เหมือนหมาย ถามถึงไข้ที่เป็นว่ามากมาย ในเรื่องหายยากหนอ ขอบอกเลย คืออะไรอะ
ดีดีดีอยู่
ก็ดีอยู่แต่ว่าถามถึงไข้ในเรื่องหายยาก
ดี ก็ดีอยู่
ขอบอกเลย คันข่อยเจ็บป่วย เพราะเป็นคนไม่ค่อยป่วย ถ้าป่วยก็อาจจะ
หายาก
หายากประมาณนั้นหรือเปล่า
เออ แต่ว่ามันก็ดีอยู่ แต่ของแม่น่ะดีหมดเลย ดีหมดเลยเออ
โอ้ ข่อยจะเป็นเบาหวานติ
เออ กินโคก
ข่อยเซากินโค้กบ่กินได้หลายมื้อแล้วเด้ข่อยย้าน
อันนี้ก็คือสิเป็นแต่กี้หม้องพระนอนนี่เนาะ เป็น
จะเป็นปากถ้ำเหรอ
นี่เห็นอันติดเก่าบ่ห้อยติดเก่าเพิ่นเอาเพิ่นยกลงมาตัว
อันห้อยเพิ่นปิดไว้เนี่ยบ่ อ๋อ อืมอืมอืม
เป็นวัดเก่าวัดแก่วัดแบบเก่า
อืม
คือเกิดมาคือแม่ติ๋มเห็นเลย วัดนี่
ว่าเนี่ย
แม่นวัดนี้สิอยู่ข้างบ้านแม่ติ๋มเอง
ไปเดี๋ยวสิพาเพิ่นขึ้นไปเบิ่งเทิงข้างบน
ไม่อยู่ใกล้เลย
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ค่ะ เดี๋ยวต่อคลิปให้เนาะ เดี๋ยวไปชมวิวข้างบน มองเห็นปุระประเทศลาวเพื่อนบ้านเรานู่นแหละ ไปค่ะ